เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราจะมาไล่ทำภารกิจฮาโลวีนกันต่อ ภารกิจนี้คือภารกิจสายบนนะครับ ชื่อ Monster Hunt นะ มี สี่ ภารกิจ สี่ อย่างให้ทำแล้วเราจะได้ของรางวัลเป็นคันเบ็ดอันนี้เบ็ดเรืองแสงแบบวิบวับมีอักขระด้วย มี สี่ ภารกิจนะครับ เริ่มที่ Tarpon Demon ให้ไปที่ Everglades กับ Blue Crab ตก Tarpon แล้วก็อะไรอ่ะ Fairy Muskie นะครับ ที่ Saint Croix Sturgeon Demon ที่ซันจอควินแล้วก็ Cursed Carp ที่ Weeping Willow นะครับ เราจะเริ่มที่ quest นี้ก่อน quest นี้น่าจะยากที่สุดนะครับ เพราะว่าเหยื่อแม่งแพงทุกอันเลย เหยื่อ สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยกองละ สี่สิบ กว่าเหรียญทองเลยนะครับ โอเค เรารับภารกิจให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Weeping Willow ครับผม โอเคครับ มาถึงจุดก็อย่าลืมปรับเวลาให้เรียบร้อยนะครับ เราจะเริ่มเก็บที่ เอฟ วัน Ghost ก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้แม่งผมคิดว่ายากสุดเพราะแม่งตัวเล็ก เบ็ดที่เราเซตมาจะเป็นเบ็ดพร้อมกับอ่าเป็นซองซองใส่เหยื่อนะครับ ซอง พี วี เอ ป่ะ แบบ medium นะ แล้วเราเอาเหยื่ออ่อยมาด้วย แต่เราไม่ได้ตกอ่อยนะครับ เราจะใส่ในซอง มันเป็นคล้ายๆซองตะข่ายนะแต่เราจะยัดอ่าไอ้นี่เข้าไป เป็นเหยื่อเพียวนะครับ เป็น ghost นะครับ เป็นเหยื่อลำผีนะ เราผสมไปเลยเพียวๆหนึ่งชิ้น พันสามร้อยกรัม กิโลสามขีด แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในซอง พี วี เอ ของเรา มันเป็นเหมือนซองตะข่าย อารมณ์แบบเหมือนผ้าขาวบางมัดเครื่องเอ่อเครื่องเทศอะผสมเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาใส่ทีละลูก ลูกหนึ่งกี่กรัม ลูกหนึ่งสี่สิบห้ากรัมครับผม เบ็ดสี่คัน เพื่อตกปลาคาร์ฟผีโดยเฉพาะ ตัวเบ็ดเราใช้ carp hook เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่รู้จะกินไหมเดี๋ยวลองดูก่อน ปรับเวลาให้เรียบร้อย กลางคืน เออลืมบอกไป carp แต่ละตัวเขาให้เอาทั้งหมดหกชนิด แต่ละชนิดให้ใช้เหยื่อคนละแบบนะครับ Ghost Carp เขาให้ใช้อ่า mistletoe berry นะคะ เป็นผลเบอร์รี่ลูกสีขาวๆเอ่อ carp Ghost Mirror Carp Ghost ให้ใช้อะไรพาแลกพาแลกอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ Ghost Carp เขาให้ใช้อ่า chopped finger น่าจะเป็นนิ้วที่ถูกตัดนะครับ แล้วก็ White Carp Ghost ให้ใช้ Dung Ball แล้วก็ Glass Carp Ghost ค่อยใช้เอ่อ Century Eight นะครับ ส่วนไอ้นี่ Hybrid เอฟ วัน Hybrid เอฟ วัน Ghost ค่อยใช้ลูก Wood Ice อะไรสักอย่างค่อยใช้อันนี้เป็นผลผลผลลูกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนจะมาแล้วครับทุกคน จะใช่ ghost หรือไม่ใช่ ghost เหลืองอ๋อยเลย ไม่ใช่ ghost แล้วครับ อุ้ยใช่ ghost ด้วย ถูกตัวด้วยครับผม นี่คือ ghost hybrid เอฟ วัน นะ hybrid ครับ ghost ไม่มี เอฟ วัน โอเค ตัวแรก เราเอาไล่ตั้งแต่ตัวสุดท้ายขึ้นมาเลยไม่เห็นเลยว่ามันเท่าไหร่แล้ว เราไม่อยากให้ปลาอื่นมากวนนะครับ เพราะเหยื่อเรามีแค่สิบชิ้นเอง ถ้าจะซื้อใหม่ก็ต้องสี่สิบสองเหรียญทองนะ ตัวที่สาม นี่น่าจะตัวที่สี่ เสร็จแล้วตัวนี้ ไฮบริดครับ เสร็จแล้วครับผม โอเค คราวนี้เราจะไปไล่ย้ายจุดแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเลยครับ เป็นอ่า carp ghost ธรรมดา เราจะไปจกจุดปัจจุบัน ไม่ใช่จุดปัจจุบัน จุดที่เราชอบตรงสะพาน ฝั่งนี้ดีกว่า แล้วเราจะเปลี่ยนไซส์เบ็ดให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ แต่เราจะไม่เอาไม่เอาใหญ่มากนะ ใช้เป็นเบ็ดปลาคาร์ฟเลยก็ได้ครับ สักเบอร์สามเบอร์สี่ก็พอ เบอร์สี่โอเค เราจะเริ่มที่ผลเบอร์รี่ก่อนนะครับ อืมตัวใหญ่เนี่ย ghost carp อะจะถูกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า ghost carp มันตัวสีอะไรอะโอ้ใหญ่นะ ถูกด้วยครับผม ghost carp ยี่สิบสามกิโลเลยนะโอ้เป็นคาร์ฟธรรมดาตัวนี้โอ้ตาย อันนี้น่าจะ ghost ครับผมอุ้ยกินสองคันเลย ถ้าสองคันถูกทั้งคู่ก็จบอ่ะโอ้อันนี้ไม่ถูกละ เอาคันเดียวพอครับ เอาคันที่ถูกพอ ตัวสีออกม่วงๆนะ ghost carp อ่ะ ปล่อยหลุดไปครับคันนั้น ชั่งจากน้ำหนักมือแล้ว ไม่ใช่แน่ สองตัว โอ้ยถูกแล้วครับผม ครบสามตัว ต้องดูสีก่อน โอ้ใช่ครับผม ถูกตัวถูกต้องเป๊ะๆ ถ้าตัวนี้ถูกตัวที่เหลือก็จะเราจะอยู่ในเขตปลอดภัยแล้วนะ เพราะว่าเหยื่อที่เหลือเรามีอย่างละยี่สิบเลย โอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลืออีกสี่ชนิดครับ เหยื่อข้างหน้าต่อไปจะเป็นพาแลกพาแลกมันคืออะไรวะ อ๋อ มันคือเป็นชิ้นส่วนเหมือนกระดูกอะครับ เรามียี่สิบเลยสบายๆ เหมือนตัวนี้จะกินแล้วครับ ถูกด้วย แต่ประเด็นคือ Mirror Carp Ghost มันหน้าตาเป็นยังไงก่อน น่าจะถูกปลา Ghost แหละ แต่เรายังไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะประเด็นอะขอดูตัวน้องก่อน ซัดมาสามสิบโลทำไงแล้วเนี่ย วัดไว้ก่อน วัดไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้ตัวสีม่วงๆชมพูชมพู น่าจะถูกตัวครับ มันคนละตัวกับเมื่อกี้ โลภมากแต่ก็หายทั้งคู่ ตัวสีชมพู Mirror Ghost Carp ถูกต้องด้วยครับโอ้ยสามสิบห้ากิโลเลยว่าแล้วทำไมแข็งปก ยกสิ ปึ๊บ ใช่แน่ สีชมพู ถูกตัวเลยครับผม จบแล้ว อันนี้ ต่อไปจะเป็น Lesser Carp Ghost ใช้อะไรนะ ใช้นิ้วมือ สามสิบโลเลย อันนี้เหมือนกระดูกกระดูกข้อนิ้วเลยอะ ต่อไปจะเป็นนิ้วมือนะครับ ใส่เหยื่อไอ้นี่ก่อน เหยื่อหมดแล้วผสมใหม่ เป็นหัวแม่โป้งอ่ะ อันนี้เป็นนิ้วหัวแม่โป้งนะทุกคน นิ้วหัวแม่โป้ง เกี่ยวเบ็ด เหมือนจะมาแล้วครับ นี่ไงล่ะ กินนิ้วโป้งเหรอ ถูกตัวนะเนี่ย มันแดงขนาดนี้ จะดูครับว่าตัวมันใสแน่ๆแหละ แต่มันจะใสสีอะไร ไฮบริด เอฟ วัน สีเหลือง ครับ ธรรมดาสีขาวๆม่วงๆ เอ้า อันนี้ก็ม่วงว่ะ อย่าบอกนะ ว่าตัวเดิม <laughs> อย่าบอกนะว่าผิดตัวนอน อย่าบอกนะ โอ้ไม่ผิดเว้ย สิบเก้า อย่าบอกนะ โอ้โห ตัวธรรมดาว่ะ เหมือนจะครบว่ะ กินนิ้วโป้งใช่ไหม อันนี้ตอนนี้มันตีสองแล้ว เดี๋ยวเราจะปรับเวลาไปเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ เป็น White Carp White Carp Ghost กับ Glass Carp Ghost นะครับ เสร็จแล้ว เห็นต่อไปเรามาเป็นสามทุ่มของวันที่สอง และใช้เป็น Century Century Egg ไข่เยี่ยวม้า ใช่ปะ Century Egg คือไข่เยี่ยวม้าใช่ปะ ตัว Glass Carp Ghost นะครับ ไข่เยี่ยวม้าเราก็มีแค่สิบลูกนะ ถ้าพลาดนี่กูได้ซื้อแน่เลยกะว่าจะรอดแล้วนะ ไม่นะครับ แค่สองตัวเอง เนี่ยใช่แน่ แม่จ๋า อันเนี้ย หูเสียไปสามเหยื่อฟรีๆ ด้วยการได้ปลาคาร์ฟธรรมดา เอาเหอะ สิบชิ้นจะไม่ได้สอง สองตัวก็เกินไป มาแล้วแน่ๆตัวหนึ่ง ตัวสีใสๆ น้ำเงินน้ำเงิน เขียวๆ มาแล้ว หมดแล้ว ตัวเขียวๆ ไม่น้ำเงินดิ ไม่ยี่สิบเจ็ดกิโล อะไข่เยี่ยวม้าสองคันอะ เดี๋ยวดักบอลอีกสองคัน เย้ ใช่แล้ว ไข่เยี่ยวม้าเรารอด ไม่ต้องเสียเหรียญเว้ย ปล่อยมันเลยคันนั้นอะ ยังไงเราก็รอดละ เราเอาตัวนี้ให้ได้ชัวร์ๆก็พอ อยากหลุดปล่อยหลุดไป เสร็จแล้ว อันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงว่าจะถูกตัว เพราะมันดึงลอกดัง ปลาคาร์ฟผีสีขาว ใช่ใช่ใช่ขาวจั๊วะ แต่พอยกขึ้นมันไม่ใช่อย่างที่คิด อันนี้ก็ มันต้องดึงออกอ่ะ ใช่ปะเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่ ขึ้นมาปั๊บธรรมดาอีกสมั้งกูว่าเนี่ย เฮ้ยใช่ใช่ ตัวที่สองครับ โอเค แต่ตัวไม่ใหญ่ไง ดีละ อ้าวใช่ด้วย ทำไมเบาจังอะ แต่เห็นเหมือนใสๆ อ๋อ เสร็จแล้วครับผม ตัวสุดท้าย ไว้กราฟ กราฟอะไรวะ ไว้ครับ ยี่สิบสองกิโล ก็ไม่เล็กนี่ โอเคครับ ทุกคนเสร็จแล้ว ปลาคาร์ฟวิญญาณผีสิงอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า น่าจะเป็นทาปอนเดมอนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย